นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี เผยในที่ประชุมเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ย้ำเร่งมือทำงานเต็มที่ หวังแจกเงินได้เร็วที่สุดภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ฟังรายละเอียดในคลิป เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยในที่ประชุมพรรคเพื่อไทย หลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ว่าเมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีของเพื่อไทยทั้ง 16 คนไปแล้ว ถึงนโยบายโดยรวมว่าเราจะทำกันอย่างไร วันนี้จึงอยากย้ำว่าเราเป็นรัฐบาลของประชาชน เราต้องทำงานตลอดเวลา เราไม่ได้มาด้วยต้นทุนที่สูงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลา ซึ่งตลอดระยะเวลา 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา ตนได้ลงพื้นที่รับฟังความเห็นประชาชนตลอดเพื่อเก็บข้อมูลแม้จะยังไม่แถลงนโยบายต่อสภา และหลังแถลงนโยบายแล้วก็จะทำงานกันอย่างเต็มที่ได้ และสำหรับเงิน 10,000 บาทนี้ เบื้องหลังก็มีการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้แจกเงินได้เร็วที่สุด และหวังว่าจะทำให้ได้ภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ใครได้บ้าง คนไทยทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไป มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก จะได้รับสิทธิ์ทุกคน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ได้รับเงินส่วนนี้ขั้นต่ำประมาณ 50 ล้านคน สำหรับเงินส่วนนี้ต้องลงทะเบียนหรือไม่ โครงการนี้ไม่ต้องลงทะเบียน เงินจะเข้าบัญชีอัตโนมัติ เนื่องจากระบบจะผูกกับบัตรประชาชนของแต่ละคนเรียบร้อยแล้ว เงิน 10,000 บาทได้วันไหน โครงการนี้จะเริ่มใช้ภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 เงิน 10,000 บาทใช้อย่างไร ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนเมื่อได้รับเงินเข้าบัญชีแล้ว ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่กำลังจะออก ซึ่งแอปนี้จะผูกกับบัตรประชาชน เวลาใช้เงินให้เปิด QR Code เพื่อสแกนจ่ายกับร้านค้าที่ต้องการซื้อของ ถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงินส่วนนี้ไหม สำหรับคนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน จะสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองได้ โดยไม่ต้องลงทะเบียน แค่ไปรับ QR Code ที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐ จากนั้นก็สามารถใช้ QR Code ที่ออกให้ร่วมกับบัตรประชาชนได้ เงิน 10,000 บาทกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ ประชาชนที่ได้รับเงินส่วนนี้สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ เงิน 10,000 บาทใช้ร้านไหนได้บ้าง กำหนดให้ใช้ได้ในร้านค้าที่อยู่รอบรัศมี 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน เงิน 10,000 บาทซื้ออะไรได้บ้าง สามารถใช้ซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค ข้าวของเครื่องใช้ เครื่องมือทำกินได้จากร้านค้า และบริการที่อยู่ในรอบรัศมี 4 กิโลเมตรตามทะเบียนบ้าน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ